สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวให้แม่พาป้าลงดูน้ำก่อนป้า น้ำอูน น้ำอูนสิเต็มฝั่งละเด้อ
สีดำๆน่ะ
ป้า น้ำอูนสิเต็มฝั่งละพี่น้องจ๋า เบิ่งพู มันก็หาปลาบ่ได้แล้วแบบนี้
จริงๆด้วย
มันสิเต็มขึ้นมาอันนี้ล่ะ
ตัดแขนให้จระเข้ขึ้นมา
เบิ่งพูหน่อไม้ หน่อไม้ขึ้นบินหมดละ บ่มีคนมาหา นี่มันสิขึ้นป่ายางคุณตาละน้ำนี่ ตกอีกคืนนี่กะเมิดเกลี้ยง ออดยอด เบิ่งพู
น่ารักจังเลย
เบิ่งพู น้ำ น้ำขึ้นมาละ
ไป ไป
น้ำขึ้นมาแล้ว น้ำอูนจะเต็มฝั่งแล้ว
ปีนขอนไม้ดีกว่าจระเข้
ไปเลาะเบิ่งเห็ด เบิ่งดูเบิ่งเห็ดปวกฮะ เบิ่งเห็ดปวกออกฮะ น้องนารินกับเอ้ยพลอยมาเลี้ยงควาย กับสุนัขสองตัว น้ำปลากับกะปิ
ปลาปลา
โอ้ มัดควายไว้พู้นละ เอาออกย่างจักหน้อยก่อน ยังสิเอาเข้าคอก เพราะว่าคุณตาเกี่ยวหญ้าไว้แล้ว คุณตาเกี่ยวหญ้าไว้ให้แล้ว เอาอันควายออกย่างออกกำลังกาย เบิ่งเห็ดก่อน เบิ่งเห็ดปวกก่อนเด้อ บางทีเห็ดปวกลักออก เมื่อเช้านี่ไปเก็บเห็ดดิน หาบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าฝน เก็บเห็ดตากฝน แต่ตอนล้างเห็ด ตอนตัดตีนเห็ดก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ แต่ตอนไปเก็บหาบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง ฝนพากันแข่งฝนไปโก้แต่ตี 4 ตี 5 เพื่อไปฮอดป่าเห็ดกะแจ้งพอดี ได้อยู่ ได้คนละกะหยังกับคุณยาย ได้คนละกะหยังกับคุณยาย เห็ดดิน ส่วนมากสิเป็นเห็ดก่อเนาะ มื้อเช้านี่ที่ได้ เห็ดก่อ เห็ดอัน เห็ดก่อกับเห็ดอันอีหยังเกาะ เห็ดก่อกับเห็ดถ่านได้มื้อเช้านี่ฮะ เลาะเบิ่งเห็ดปวก บางทีเห็ดปวกออก เพราะว่าเห็ดปวกมันมักออก มันซุ่มเนาะ มันหากะซุ่มมื้อนี่ล่ะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ ยังบ่ออกดอก ออกก็ออกบ้งละดอกสองดอก เห็ดปวกอันนั้น เห็ดปวกเข้า บ่มีดอก ลงมาปล่อยควายย่างจักหน่อยก็สิเอาเข้าคอก เพราะว่าคุณตาเกี่ยวหญ้าไว้ให้ละ ฝนสิมานำละ มันได้เวลามันละ 5-6 โมงฝนสิมาละ 5-6 โมงฝนจะมาแล้ว เอาควายย่างแป๊บหนึ่ง เอาควายออกเดิน เดินกำลังกาย คุณตาเอาไปขายแล้วเมื่อวานนี่ คุณตาได้เงินตั้งหลายเด้อ 7-8 พันพุ้นเด้อ ยางกิโลละ 30 บาท คุณตาว่า เมื่อวานคุณตาเอายางไปขายแล้ว เมื่อเช้านี้คุณตาบ่ได้ตัด เพราะว่าฝน ฝนหมดมื้อหมดคืน น้ำเต็มกะลาเลย น้ำเต็มกะลายางเลย
หนูดึงหนัง
อย่าไปดึงมีดตาออกนะ ยังบ่ได้จักถ้วย เพราะว่าเมื่อวานเอาไปขายมาละ โล โอ้ย ถ้วยละโลพุ้นละเนาะ ถ้าเต็มอีหลีฮะ ถ้าถ้วยน้อยก็บ่ฮอด ถ้วยใหญ่แบบนี้ฮะฮอดกิโลหนึ่งเต็ม โลละ 30 บาท คุณตาไปขายเมื่อวาน โอ้ เอามีดไปเฮ็ดอันนั้นมันก็เสียหมดแล้วเนาะ มันมีมีดกรีดยางโดยตรงของตาพู้น เอาขี้ ดึงขี้อันนั้นมันออก ดึงขี้อันนั้นไปอ่อยไฟนี่ ขี้นามันนี่ นาขี้มันเนี่ยเอาไปอ่อยไฟลุกคือหยังนี่
อะไรแม่
ขี้ยางเนี่ย เวลาเขาจะกรีดเขาก็ดึงออกนี่ เส้นแรกนี่ เวลาตาจะกรีดตาก็ดึงเส้นแรกนี่ออก
อยากดึงนี่เส้น
ดึงสิ ให้พี่พลอยเอาออกให้
พี่พลอยเอาออกให้หน่อย หนูจะดึงเส้นแรดออก
เส้นแรด หนูจะดึงเส้นแรดออก
ดึงเส้นแรดออกเร็วๆ
ดึงออก
ดึงเส้นแรด
ดึงออกเขาก็เอาไปไว้อ่อยไฟ ลุกคือหยัง
หนูจะดึงเส้นแรดออก
นี่ไง เดี๋ยวพี่พลอยไปไอ้นั่นให้ เดี๋ยวพี่พลอยน่ะ ทิ่มให้หยังก็เอาใส่ถ้วยไว้ให้ตาเลย ให้ตากรีดใส่ เออ มันก็เป็นยางคือกัน เดี๋ยวตาก็กรีดน้ำยาง เดี๋ยวยางก็กรีด เดี๋ยวตาก็กรีดน้ำยางใส่ป่นเลย นี่กรีด รู้เรื่องอะไรเลย
ใส่อะไร
เอาใส่ถ้วยไว้ลูก เอาถ้วยเทน้ำก่อนนะ เทน้ำถ้วยออกก่อน
เบิ่ง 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 ยางหลายแท้
โอ้ ไปเฮ็ดหน้ายางตามันเสียหมด ห้วย ตาสิหาย เพิ่นเฮ็ดโลด เท เอาถ้วยออกลูก ยกถ้วยออกเลย ยกออกมา เออ เท ยกออกมา ยกขึ้น เออ เท เออ เททิ้ง เออ แล้วหนูก็เอาถ้วยไว้เหมือนเดิม ถ้วยไว้ เออ ถ้วยไว้เหมือนเดิม เอาใส่รูมัน เอาใส่ตรง เอ้ย ไม่ใช่ ข้างบน เออ ใส่เหมือนเดิม ใส่ไว้เหมือนเดิมให้คุณตาเนี่ย แล้วหนูก็ทิ้งขี้ยางใส่ โอเค อย่างนั้นแหละ
ทิ้งขี้ยาง
เออ
หนูเอาตรงนั้นหนูก็จะดึงเหมือนกัน
หมากยางหล่นหลายหลาย หนูก็เอาถ้วยน้ำออกให้ตาเลย เออ เอา เออ ยกออกแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิม เออ เออ เททิ้งให้ตา เออ เททิ้ง ระวังมีด ระวังโดนลิ้นยางนะลูก เฮ็ดของตาเพิ่นเฮ็ดโลด ตาสิหาย แล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมลูก โอเค เออ เออ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ เอาคว่ำลงแบบนี้ เอาหน้ามันคว่ำลงแบบนี้ก่อนนี่ กึ๊บ นี่ เออ
หนูอยากเอาตรงนี้
เอาอะไรลูก ให้พี่พลอยทำ เอ้ย อย่าไปทำไอ้นั่นนะ ลองบันบาดมือนู่น คุณตามาแล้วนะ คุณตามาแล้วนะ บอกตาเลย ฟ้องตาเลย
มาดูอันนี้ มาดูอันนี้
<laughs> ตามาแล้วนะ โดนด่าแน่ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องจ๋า ฟ้าฮ้องละ ฟ้าฮ้องละ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฟ้าฮ้อง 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 เอานี่เสีย จักหน่อยสิเอาควายเข้า เอาหญ้าให้มันกิน พู้น คุณตาเกี่ยวหญ้าไว้ คุณตาเกี่ยวหญ้าไว้ข้างคอกเฟืองคอกควาย เบิ่งผู้มืดมาละป้า ฝนมาแล้วนะคะ นี่หยัง หมาบ่ หมาหรือควาย
หมา
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฟ้าฮ้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ ณลินจ๋า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ลูกสาว
ครับ
สวัสดีทางนี้ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> อย่าทำน้อง น้องจะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค
พี่พลอยสวัสดีค่ะหน่อย